ทีนี้มาดูเนื้อหาต่อนะครับ เขาบอกว่า ตารางที่หนึ่งใช่ไหมแสดงค่าใช้จ่ายแล้วก็ผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงินนะถ้าเกิดเราลดโควิดได้เนี่ยสำหรับหลาย ๆ พื้นที่เนาะ ก็เป็นค่าที่เขาประมาณการเอาไว้นะครับ อันนี้พื้นที่เองนะครับ กี่ตารางฟุตเนี่ยนะ ความสูงเพดานนะครับ ความสูงของพื้นที่นะครับ แล้วก็ ความหนาแน่นของผู้ใช้งานพื้นที่นะครับ ที่เป็นค่า default เนี่ยนะของแต่ละพื้นที่เนี่ย ก็เอามาจาก standard ของ ASHRAE นั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นอาคารเชิงพาณิชย์ก็จะเป็น หกสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่อยู่อาศัยก็เป็น หกสิบสองจุดสอง แล้วก็บางพื้นที่ก็เช่นสถานพยาบาลก็อาจจะไป list มาจาก หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ การที่เราเพิ่มอัตราการส่งจ่ายอากาศสะอาดเทียบเท่าเข้าไปเนี่ยนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะ the additional ก็คืออัตราการการส่งจ่ายอากาศสะอาด ที่ต้องการนะครับตาม standard นะที่ใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ย ก็คือผลต่าง ระหว่าง ระหว่าง อัตรา การส่งจ่ายอากาศสะอาดที่ต้องการในปัจจุบันนะก็คือตาม standard พวกนี้แหละนะครับ เทียบกับ เมื่อปฏิบัติตาม ไอ อาร์ เอ็ม เอ็ม ของ สองสี่หนึ่ง นะครับ ไออัตรา ไอ อาร์ เอ็ม เอ็ม ก็คือกรณีที่เริ่มสงสัยว่ามีการระบาดแล้วเราอยากจะเพิ่ม อัตราการส่งจ่ายอากาศสะอาดต่อคนให้มัน ให้มันเรียกว่าป้องกันโรคได้นะครับ อันนี้ส่วนต่าง นะไอตัวอัตราการส่งจ่ายอากาศสะอาดเพิ่มเติมก็คือส่วนต่างระหว่างมาตรฐานเดิมกับมาตรฐาน สองสี่หนึ่ง ในโหมด ไอ อาร์ เอ็ม เอ็ม โหมดนี่เนาะ นี่นะครับ ตัวเลขทั้งหมดที่เห็นในตารางก็ปัดนะครับ rounded ก็คือปัดเป็น ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ